สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอาจารย์ใบบุญอีกแล้วนะคะ สัปดาห์นี้อาจารย์ใบบุญมาทำนายดวงของท่านที่เกิดในวันศุกร์ค่ะ ประจำสัปดาห์ที่ สี่ถึงสิบ กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าท่านที่เกิดในวันศุกร์จะเป็นอย่างไรกันบ้าง ติดตามกันเลยค่ะ เรามาดูในเรื่องของการเงินของท่านที่เกิดในวันศุกร์กันบ้างดีกว่าค่ะ ดาวการเงินดาวเสาร์เดินหน้าเข้าสู่เรือนสหัชชะ คุณมีโอกาสดีๆในเรื่องของการเงิน มีช่องทางการหารายได้มากมาย สิ่งที่ลงทุนเอาไว้มีโอกาสที่ได้กำไรงอกงามอย่างคาดไม่ถึง เป็นโอกาสที่ดีที่คุณนั้นจะประสบความสำเร็จในเรื่องของการเงินการทองค่ะ การติดต่อการเจรจาใดๆสำเร็จลุร่วง รวมไปถึงสิ่งที่คุณนั้นตั้งหน้าตั้งตารอในเรื่องของผลกำไรมีโอกาสที่ดี แต่มีรายจ่ายที่รออยู่มากมายค่ะ เป็นสิ่งที่คุณนั้นจำเป็นที่ต้องจ่าย รวมไปถึงรายจ่ายที่เกี่ยวข้องกับการติดต่อเดินทางการเข้าสังคมต่างๆ คุณต้องบริหารจัดการให้ดี มีโอกาสร่ำรวยรับตรุษจีนค่ะ เคล็ดลับก็คือนี่เลยค่ะ คุณต้องบูชาองค์พระพุทธมหาเศรษฐีนวโกฏติดตัวประจำตนเป็นมงคลเสริมดวงชะตาให้เรื่องการเงินนั้นหนาประสบความสำเร็จ มีเงินมีทองหลั่งไหลเข้ามาให้คุณนั้นได้ใช้จ่ายอย่างสบายใจค่ะ เรามาดูในเรื่องของการงานของท่านที่เกิดในวันศุกร์กันบ้างดีกว่าค่ะ ดาวการงานดาวพุธไปอยู่ในเรือนการเงิน ร่วมอาทิตย์ร่วมอังคาร แถมตนเองนั้นได้ตำแหน่งมหาจักร มหาจักรฟักตัวขึ้นเป็นใหญ่กว่าจะได้ต้องบุกบั่นฟันโฉงเฉง ต้องผาดโผนหนักหนาหน้ายำเกรงยศยิ่งเพลงจึงมีให้ดีใจ นั่นแหละค่ะ อยู่เฉยๆไม่ได้ มันหมายความว่าตัวคุณเองมีงานให้ต้องรับผิดชอบ งานถาโถมเข้ามาหนัก แต่คุณนั้นต้องตั้งสติให้ดี วางแผนวางกลยุทธ์ในสายงานของคุณให้ดี คุณมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ มีผู้หลักผู้ใหญ่ คู่ครองหุ้นส่วนคอยช่วยเหลือส่งเสริมผลักดันให้คุณนั้นจะประสบความสำเร็จในเรื่องของการงาน ได้เป็นอย่างดีค่ะ อย่าไปกลัว สุดแรงหรือยัง สุดกำลังหรือยังต้องให้สุดแรงสุดกำลัง คุณจะประสบความสำเร็จแน่นอนค่ะ เคล็ดลับก็คือนี่เลยค่ะ คุณต้องมีสุดยอดสีผึ้ง ฟันธงพระหริหรประทานพร ติดตัวประจำตนเป็นมงคลหนุนเสริมดวงชะตาให้ประสบความสำเร็จ เจรจาวาจานั้นหนามีแต่ผู้คนเมตตาอุปถัมภ์ค้ำชู ให้คุณประสบความสำเร็จแน่นอนค่ะ มาดูในเรื่องของความรักของท่านที่เกิดในวันศุกร์กันบ้างค่ะ เรื่องราวของความรักสำหรับคนที่มีคู่นั้น ช่วงนี้คู่ครองช่วยเหลือเกื้อกูลอุปถัมภ์ค้ำชูเป็นอย่างดีค่ะ ร่วมสร้างร่วมสู้ไปด้วยกันก่อน อะไรหนักนิดเบาหน่อย ก็ค่อยๆพูดค่อยๆจากันนะคะ เพื่อครอบครัวของคุณนั้นจะได้อยู่กันยืนยาวค่ะ สำหรับคนโสดนะคะ ช่วงนี้เสน่ห์แรงเกินห้ามใจ รักเก่าก็จะกลับมารักใหม่ก็มีมาเพิ่มรุมล้อมห้อมล้อมกันเหลือเกิน ช่วงนี้ต้องสลับรางให้ดีนะคะ ระวังจะสลับรางไม่ทันค่ะ มาดูสุขภาพของท่านที่เกิดในวันศุกร์กันบ้างดีกว่านะคะ ในเรื่องสุขภาพร่างกายต้องดูแลสุขภาพอย่างสม่ำเสมอ ต้องระวังโรคเก่ากำเริบ หรือหายไปแล้วกลับเข้ามาใหม่ ต้องดูแลหากมีอะไรผิดปกติต้องรีบปรึกษาแพทย์ทันที อย่าชะล่าใจ ต้องตรวจเช็คร่างกายอยู่เป็นประจำค่ะ จบแล้วเป็นอย่างไรกันบ้างคะกับการอัปเดตดวงรายสัปดาห์กับอาจารย์ใบบุญคนนี้ อย่าลืมติดตามพวกเราโหราศิษย์ฟันธงทุกๆคนนะคะ รวมไปถึงอย่าลืมติดตามอาจารย์ใบบุญคนนี้ด้วย เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในทุกๆสัปดาห์สำหรับสัปดาห์นี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย